สื่อจีนเจาะลึก 3 ตลาดอาเซียน เวียดนาม ไทย อินโด บอกเลยต่างกันสุดขั้ว พร้อมแนะปรับวิธีดีล คนจีนไม่น้อยเคยเข้าใจผิดว่าการทำตลาดในอาเซียนสามารถใช้กลยุทธ์เดียวกันได้ ช่องสื่ออิสระของจีน Katie 外贸之路ได้วิเคราะห์พฤติกรรมการจัดซื้อของคนไทย เวียดนาม และอินโด และพบความแตกต่างแบบสุดขั้วชนิดหน้ามือเป็นหลังมือ สรุปง่ายๆในประโยคเดียวคือ เวียดนามต้องเร็ว ไทยต้องนิ่ง และอินโดนีเซียต้องถูก วันนี้จีนไทยนิวส์จะพาไปเจาะลึกว่า สื่อจีนเขาจับทางเราได้แม่นแค่ไหน และถ้าคุณอยากปิดดีลใน 3 ประเทศนี้ คุณต้องปรับตัวอย่างไร เริ่มกันที่เวียดนาม ที่นี่ถูกขนานนามว่าเป็นจีนเวอร์ชันอาเซียน เพราะเต็มไปด้วยคนหนุ่มสาวที่มีพลัง และเศรษฐกิจก็กำลังพุ่งแรง keyword ของตลาดนี้คือความไว คนจัดซื้อส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นอายุ 20-35 ปี พวกเขาไม่มีเวลามานั่งอ่าน PDF ยาวๆ หรืออีเมลที่เป็นทางการ สิ่งที่เขาจะทักหาคุณคือประโยคสั้นๆ ห้วนๆ เช่น send me price หรือ MOQ เท่าไหร่ เคล็ดลับก็คือคุณต้อง standby บน WhatsApp หรือ Zalo ตลอดเวลา ยิ่งตอบไว ยิ่งปิดดีลได้ไว ถ้าคุณช้าแค่ชั่วโมงเดียว เขาจะเปลี่ยนไปคุยกับเจ้าอื่นทันที แม้พวกเขาจะเน้นเรื่องราคา แต่ข่าวดีคือถ้าสินค้าคุณมีจุดเด่นจริงๆ เช่น แพคเกจจิ้งสวยกว่า หรือฟังก์ชันดีกว่า เขาก็กล้าจ่ายเพิ่ม เพราะคนกลุ่มนี้ตัดสินใจเร็ว และพร้อมที่จะเติบโต ตัดภาพมาที่ประเทศไทยบ้านเรา สื่อจีนยกให้ไทยเป็นตลาดที่นุ่มนวลหรือ soft ที่สุดในอาเซียน ถ้าเวียดนามคือรถแข่ง ไทยคือรถลีมูซีน จังหวะการซื้อขายของไทยจะช้ากว่า เน้นความชัวร์คำพูดติดปากของฝ่ายจัดซื้อของไทยก็คือ Let me discuss with team first ขอปรึกษาทีมก่อน เคล็ดลับสำหรับตลาดไทยก็คือ อย่าไปเร่ง เพราะคนไทยไม่ชอบแรงกดดัน ถ้าคุณไปจี้เขามากๆ เขาอาจจะถอย แต่ถ้าคุณแสดงความมั่นคง จริงใจ และพูดจาสุภาพ คุณจะได้ใจเขาในระยะยาว และที่สำคัญที่สุดคือรูปลักษณ์ สื่อจีนวิเคราะห์แม่นมาก ว่าคนไทยชอบของสวยงาม แพคเกจจิ้งต้องดูดี ถ่ายรูปขึ้นโซเชียลมีเดียได้ สำหรับใบเสนอราคา ต้องเป็น PDF ที่เป็นทางการ เรียบร้อย แต่ไม่ต้องซับซ้อนเท่ากับยุโรปหรือเกาหลี จำไว้เลยว่าสำหรับเมืองไทย ภาพลักษณ์ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง สุดท้ายข้ามทะเลไปที่พี่ใหญ่อย่างอินโดนีเซีย ตลาดที่มีประชากรมากที่สุด ที่นี่เอกลักษณ์ชัดเจนมาก นั่นคือเน้นถูกและเน้นปริมาณเยอะ คำถามแรกที่คุณจะเจอก็คือ ลดได้ไหม หรือ best price เพราะตลาดเขาใหญ่ แต่กำลังซื้อต่อหัวอาจจะไม่สูงมาก ถ้าคุณทำราคาแบบขั้นบันได ยิ่งซื้อเยอะยิ่งถูก คุณก็จะคุยกับเขาง่ายขึ้น สิ่งหนึ่งที่ห้ามมองข้ามเลย คือเรื่องของโลจิสติก อินโดนีเซียเป็นประเทศหมู่เกาะ การขนส่งโหดหินมาก สินค้าต้องขึ้นเรือ ลงรถ ต่อเรือเล็ก กล่องสินค้าของคุณต้องถึกและทนจริงๆ ถ้ากล่องบุบเขาจะเคลมทันที ดังนั้นตอนเสนอราคา ให้ระบุไปเลยว่า กล่องของเราหนากี่ชั้น เสริมโครงไม้ด้วยไหม แบบนี้เขาจะชอบมาก และเรื่องคอขาดบาดตายอีกอย่างก็คือเรื่องฮาลาล ถ้าสินค้าคุณเป็นอาหาร เครื่องสำอาง หรือเคมีภัณฑ์ ถ้าไม่มีฮาลาล certificate เตรียมตัวเก็บกระเป๋ากลับบ้านได้เลย เพราะเรื่องศาสนาสำคัญมากในตลาดอินโดนีเซีย เห็นไหมคะ ว่าประเทศเพื่อนบ้านของเรามีบุคลิกที่ต่างกันขนาดไหน สื่อจีนสรุปผลของการใช้กลยุทธ์ที่ผิดพลาดไว้ดังนี้ว่า ถ้าคุณใช้มุกเดิมกับทุกคน ลูกค้าเวียดนามจะบ่นว่าคุณช้าเกินไป ลูกค้าไทยจะบ่นว่าคุณเร่งเกินไป ส่วนลูกค้าอินโดนีเซียจะบ่นว่าของคุณแพงเกินไป ดังนั้นการเข้าใจจริตของแต่ละชาติ ไม่ใช่แค่เรื่องมารยาท แต่มันคือกลยุทธ์ความอยู่รอดของธุรกิจในอาเซียน ปรับจูนวิธีการของคุณตั้งแต่วันนี้ แล้วโอกาสในตลาดเพื่อนบ้านจะเป็นของคุณ